สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่กำลังหาวัวเลี้ยงวัวไทยนะครับราคาจับต้องได้แน่นอนครับตัวนี้ วัวท้องว่างครับ ท้ายสูง120บวกแล้วครับตัวนี้125ขึ้นครับ วัวไทยที่เลี้ยงง่ายครับดูครับการกินหญ้าลักษณะดีมากครับ แข้งขาก็ ดีครับตัวนี้ เคยมีลูกมาแล้วนะครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่20นะครับหรือว่า 20,000 บาทนะครับต่อรองได้ครับ ครบเครื่องดำด้วยครับตัวนี้นี่ แล้วก็ทรงสวยหลังตรงครับ นี่ 20,000 บาทเองนะครับตัวนี้จับต้องได้ครับท่านใดที่งบน้อย นี่ครับ ไซส์ประมาณนี้ครับ กินหญ้าไม่เลือกครับ มาดึงมา ดึงมานี่ ดึงมา มันเป็นสัตว์แล้วบอก
ใกล้ครับใกล้
ใกล้แล้วแต่มันเป็นแล้วใช่ไหม
ครับ
แต่ยังไม่ได้ผสม
ยัง
อ๋อดูมัน20,000 บาทครับ <laughs> ตามงบครับท่านใดที่งบน้อยครับ กินไป125ครับท้าย125มีลูกมาแล้ว4ตัวไหม
สองครับสอง
2ก็2ตัว
ตัวสามในท้องถ้าผสม
อ๋อ นี่ดึงมาดึงมา เครื่องดำด้วยครับตัวนี้ราคา 20,000จับ
เชื่องครับจำได้
เชื่องอีก นี่เชื่องด้วยครับเลี้ยงง่ายครับตัวนี้ <laughs> สำหรับคนที่ งบน้อย <laughs> เป็นเลี้ยงครับ <laughs> เชื่องด้วย หัวนมก็สวยครับตัวนี้ นี่ครับ เชื่องอีกต่างหาก เอาไปมัดตามสวนตามนานี่อยู่เลยเนี่ย <laughs> เครื่องตัดหญ้าอย่างดี <laughs> นับ 20,000 บาทนะครับ
พร้อมผสม
พร้อมผสมเลย นี่ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยครับ 20,000 บาทเองนะครับตัวนี้ต่อรองได้ครับ ดูครับนิ่งมาก <laughs> อยู่เลย 20,000 บาท ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ <laughs> เชื่องด้วย